สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่กันในเกม The Battle Cat นะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะ เพราะว่าตอนที่ผมอัดเนี่ยเป็นวันที่ 1 มกรานะครับ ซึ่งก็ เยี่ยมมากเลยนะฮะ 1 มกรา ตอนนี้ก็อยู่กับด่าน ที่มันเก็บ unit หนึ่งแล้วฮะ มาบ่อยจังเลย แล้วก็ต้องอินเนี่ยก็ได้เป็นแบบยูนิตแม่ไม่ใช่ เป็นบัตรทองเอาไปสุ่มเล่นนะ โย่ ตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ โอ้แต่ไม่ค่อยอึดมาก เดี๋ยวก็ตายหา ไปตอน ถึงด่านสุดท้ายแล้วนั่นนะฮะ มันก็ยังแรงอยู่แต่ผมก็สังเกตได้นะว่า ด่านแรกกับด่านสองเนี่ยยังเป็นปกติเพราะว่าด่านสามจะเป็นที่ปูอยู่เป็นสัก ด่านมันโอ้ย ใช่อะไรวะ ไม่การันตีก็เอาไปด้วยไอ้นี่ด้วย ใช้บ่อยสุดก็อยู่แค่3อย่างเนี่ยมา ตรงไหนวะ <laughs> โดนกูแน่ฮิปโป มีแค่3อ่ะ ก็ฮิปโปรัวแล้วก็ เดอะเฟส มาแต่หัว ตอนแรกกูไม่คิดอะไรหรอกแต่พอมันก็หลอนอยู่นะ โอ้ยเชี่ย ก็ยังหน้าดำ เดินเลยผมยังจะตีเลย เกือบเละฮะ กดไปบางทีแม่งกดไปมันก็มีมันก็มีมันกดไปไม่ติดบ้างนะ กดปกตินะแต่บางที อาณาตี เยี่ยมเลยครับสิ่งแบบฟรีแล้วหนึ่ง leadership คืน กำไรเห็น โอเคจากนั้นก็มาดู unit กันนะฮะ ยอด Strong again ทำไมมันเยอะจังวะไอ้พวก Strong again เนี่ย แล้วเหียก็เป็นสีแดงเนี่ยนะ ผมก็จะ ไปต้องใช้แต่ว่าผ่าน เนี่ยต้องเลเวลแล้วก็รู้สึกจะแรง แล้วก็ของฟรี สามมาจาก Adult Awaken มาวันไหนวะ ผมเคยดูช่องหนึ่งมาเดี๋ยวผมขอไม่บอกชื่อกันว่าเขาชื่อช่องว่าชื่ออะไรตัวนี้มาเตียนค่อนข้างไกลนะ คือร่างหนึ่งร่างสองไม่ค่อยไกลแต่ว่าร่างสามมัน ไกลในระดับหนึ่งเลย พอ ต่อไปก็ร่างสอง คลิปนี้มันก็อาจจะ ไม่ค่อยนานมานะฉันก็ขอโทษด้วยนะแต่ก็ทำยังไงดีก็คลิปนี้ได้เงินเดือนน้อยๆฉะนั้นก็ขอโทษคุณเลยนะกันนะถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่แล้วก็ แค่นั้นนะอะไรที่ว่า